บรรยากาศตอนเช้าครับหากับข้าว
แกงส้ม
นี่ก็ต้มไก่ สามถุงห้าสิบบ่
เอาแกงส้มค่ะ แล้วก็ต้มจืดค่ะ เอาแกงไก่อยู่บ่
แล้วแต่ เราสั่ง แกงส้มแล้วก็ต้มไก่ กับต้มจืดครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้าอยู่ตลาดสดอำเภอกันทรารมย์ครับ